น้ำจิ้มนะคะ ลูกชิ้นนะคะ บุรีรัมย์ยืนกินนะคะ ขายดิบขายดีนะคะ จนถึงประเทศอังกฤษเลยนะคะ สั่งมาไม่ขาดสายนะคะ นี่ ข้นๆนะคะ นี่ ใครชอบเผ็ดก็โรยด้วยพริกขั่วนะคะ นี่พริกขี้หนูสวนคั่วนะคะ เพิ่มความจัดจ้านนะคะ เผ็ดนะคะ เข้มข้นนะคะ เห็นไหมคะ นี่ เคี่ยวนาน 3 ชั่วโมงนะคะ นี่นะคะ สั่งมาไม่ขาดสายนะคะ วันนี้ทำทั้งหมดนะคะ 20 กิโลนะคะสำหรับน้ำจิ้มนะคะ ขายไม่ทันเลยค่ะ โอเคนะคะ อย่าลืมติดตามสูตรนะคะ มีวิธีการทำลงให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ สวัสดีค่ะ มีลูกชิ้นด้วยนะคะ มีลูกชิ้นปลานะคะนี่นะคะ มีลูกชิ้นให้เลือกหลากหลายนะคะ สั่งได้ทั่วอังกฤษเลยนะคะ รับจัดส่งค่ะ next day นะคะ เจอกันค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนนะคะ